ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้เรามาคุยกันกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดนะครับของบริษัท อีกบริษัทหนึ่งนะครับมีเพื่อนถามมาว่าเอ้ยตัว Green Park เนี่ย คุณสมบัติแบบนี้เนี่ย มันเหมาะกับพืชแบบไหนแล้วใช้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทราบก่อนนะครับว่าตัว Green Park เนี่ยเป็นชื่อการค้า เวลาเราจะซื้ออะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกนี้เราไปดูองค์ประกอบด้านหลัง ว่ามันมีอะไรบ้างตรงตามคุณสมบัติที่เราต้องการจริงหรือไม่นะครับ มาดูกันนะครับตัว Green Park เนี่ย ประกอบด้วยปริมาณธาตุอาหารรองซึ่งธาตุอาหารรองเราก็ทราบกันดีว่ามีอยู่สามตัวใช่ไหมครับ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันในตัว Green Park เนี่ยมีเฉพาะแมกนีเซียมที่ละลายน้ำเป็นแมกนีเซียมโดดๆอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปริมีปริมาณธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุมีอยู่สองตัวนะครับที่จริงจุลธาตุมีเยอะกว่านี้เนาะนะครับ แต่อยู่ในในธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุตัวนี้มีอยู่สองตัวในตัว Green Park ก็คือสังกะสีที่ละลายน้ำนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวโบรอนที่ละลายน้ำ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูจากเปอร์เซ็นต์องค์ประกอบเนี่ย ตัวที่สูงที่สุดก็คือตัวสังกะสี สองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือแมกนีเซียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดคือโบรอน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเราดูอย่างนี้เนี่ย ถ้าใครมีพื้นฐานนะครับตามที่ผมเคยทำคลิปเนี่ยว่า แมกนีเซียมเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร สังกะสีเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรและโบรอนมันทำหน้าที่อะไร ก็จะพอทราบคร่าวๆว่าตัว Green Park เนี่ยเราจะใช้ในช่วงไหน จริงไหมครับ ส่วนคุณสมบัติคุณประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่กันอีกรอบหนึ่งนะครับมันมันจะตรงกันไหม ขออนุญาตคร่าวๆไปดูหน้าที่ของแมกนีเซียมสังกะสีและโบรอนกันก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากทราบรายละเอียดลึกๆไปดูใน คลิปที่ผมทำแยกนะครับธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวเนี่ย มีหมดทุกตัวเลย นะครับทีนี้ ตัวที่เรา ดูกันเนี่ยองค์ประกอบก็คือตัวแมกนีเซียมตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แมกนีเซียมเนี่ยโดยทั่วไปมันเป็นองค์ประกอบของอะไรครับของคลอโรฟิลล์จริงไหมครับ เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ซึ่งในคลอโรฟิลล์จะมีอะไรครับมีไนโตรเจนมีแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบนะครับมันถึงจะมีสีเขียว ถ้ามันขาดแมกนีเซียมหรือไนโตรเจนเนี่ยมันจะมีสีเหลืองแทนแทนที่มันจะมีสีเขียวจริงไหมครับ แมกนีเซียมเนี่ย นอกจากมันจะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์แล้วนั้นช่วยในการสังเคราะห์กรดอะมิโนวิตามินไขมันและน้ำตาลให้กับพืชด้วย ทำให้สภาพกรดด่างในเซลล์พอเหมาะและช่วยในการงอกของเมล็ด ถ้าขาดธาตุนี้เนี่ย ตัวใบแก่เนี่ยมันจะมีอาการใบเหลืองยกเว้นเส้นใบและใบจะร่วงหล่นเร็วนะครับ ย้ำนะครับถ้ามันขาดตัวแมกนีเซียมเนี่ย ใบแก่เนี่ยก็คือใบด้านล่าง นะครับ เพราะธาตุพวกนี้เนี่ยมันจะแสดงอาการขาดใบด้านล่างให้เห็นได้ง่าย คือใบด้านล่างมันจะมีสีเหลืองเส้นใบมันยังเขียวอยู่ พวกนี้จะสังเกตได้ง่ายมันจะเป็นที่ใบล่างก่อน นะครับอันนี้คือตัวแมกนีเซียมพูดง่ายๆคือฉีดแมกนีเซียมเนี่ย เป้าประสงค์ก็คือให้ใบมันเขียวและแก่เร็วนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวโบรอน ตัวนี้นะครับ โบรอนโดยทั่วไปเราเราทราบอยู่แล้วว่ามันช่วยในการออกดอกการผสมเกสร และบทบาทสำคัญในการติดผล การช่วยพวกโพแทสเซียมในการเคลื่อนย้ายน้ำตาลนะครับการเคลื่อนย้ายพวกฮอร์โมน การใช้ประโยชน์จากไนโตรเจน ในการแบ่งเซลล์ ถ้าขาดตัวโบรอนเนี่ย พืชจะมีอาการยอดตาย นะครับเริ่มมีตาข้างแต่ถ้า มีตาข้างตาข้างก็จะตายอีก นะครับลำต้นก็ไม่ค่อยยืดตัวกิ่งและใบมันจะชิดๆกันใบเล็กหนาโค้งเปราะง่าย ก็คือถ้ามันขาดโบรอนเนี่ยมันจะเป็นที่ยอดก่อน นะครับมันจะเป็นที่ยอดก่อนเพราะธาตุพวกนี้เนี่ยไม่เคลื่อนที่ในพืช นะครับมันจะเกิดอาการแคระแกนยอดแห้ง ได้ง่ายว่างั้นเถอะนะครับ ตัวต่อมา ตัวสังกะสีตัวนี้นะครับสังกะสีเนี่ย สังกะสีเนี่ยช่วยในการสังเคราะห์ฮอร์โมนออกซิน คลอโรฟิลล์แป้ง ถ้าขาดธาตุนี้ใบจะมีอาการสีเหลืองซีด นะครับเมื่อกี้แมกนีเซียมเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับเส้นใบจะเขียวตัวนี้เนี่ยสีเหลืองซีดทั้งใบเลย นะครับปรากฏเป็นสีขาวตายพรายตามใบเป็นแผ่น โดยเส้นใบเนี่ย บางทีก็ยังเขียวอยู่ก็มีแต่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นแมกนีเซียมเนี่ยมันจะเขียวเข้มกว่าเส้นใบแต่ถ้าเป็นสังกะสีเนี่ยมันจะเป็นเขียวจางๆนะครับต่อไปขาดมากๆก็จะเหลืองทั้งหมดเลย นะครับส่วนรากถ้าขาดพวกสังกะสีเนี่ยมันจะสั้นและไม่เจริญเติบโตตามปกติทำให้พืชเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เจริญเติบโตช้านะครับทีนี้เรารู้หน้าที่ของธาตุสามธาตุนี้แล้วก็คือแมกนีเซียม สังกะสีและโบรอนแล้ว แล้วมาดูคุณสมบัติของ Green Park กันบ้างนะครับ ส่วนนี้หนึ่งนะครับแมกนีเซียมเนี่ยช่วยให้ใบเขียวเข้มนะครับสังกะสีเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนออกซินอะไรพวกนี้โบรอนเกี่ยวกับการติดผสมเกสรผนังของเซลล์อะไรพวกนี้ เรามาดูคุณสมบัติของ Green Park กันบ้างส่งเสริมการแตกตา ออกดอกสมบูรณ์แข็งแรง ถามว่าตัวนี้เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับตัว โบรอน นะครับช่วยผสมเกสรทำให้ติดผลดีขึ้นอันนี้ก็เป็นโบรอนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ฟื้นฟูต้นหลังการเก็บเกี่ยวการแตกใบชุดใหม่สม่ำเสมอใบเขียวเข้ม ตัวนี้จะเกี่ยวกับ หลักๆก็คือตัวแมกนีเซียมกับตัวพวก สังกะสีนะครับโดยเฉพาะแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยให้ใบเขียวเข้ม ช่วยให้พืชทนต่อสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ตัวนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับสังกะสีโดยตรง จริงไหมครับถ้าเคยดูที่ผมทำคลิปสังกะสีเนี่ย ถ้าพืชมันจะทนสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้เนี่ยตัวหนึ่งที่เด่นๆก็คือพวกสังกะสี ภาวะสะบัดร้อนสะบัดหนาวเช่นหนาวจัดๆเช่นร้อนจัดๆอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าพ่นสังกะสีเข้าไปเนี่ยมันจะพอให้มี ทนสภาวะแวดล้อมแบบนี้ได้ดีอยู่พอสมควรแต่ไม่ใช่ว่าหนาวจนเป็นน้ำแข็งนะครับอันนี้ไม่ใช่เนาะไอ้หนาวคือหนาวบ้านเราแต่ถ้าร้อนร้อนแบบร้อนจัดเนี่ยมันก็อาจจะทนไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ร้อนก็คือร้อนไม่มากนักหนาวก็หนาวไม่มากนักเท่ากับบ้านเราเนี่ยแหละ ฉีดสังกะสีเนี่ยมันก็จะได้ผลดีในการสะบัดร้อนสะบัดหนาวของพืชนะครับ เพราะนั้นถ้าสี่ข้อนี้สองข้อแรกเนี่ยแตกตาดอกดอกสมบูรณ์ช่วยเพิ่มเกสรเนี่ยก็คือตัวโบรอนเป็นเป็นหลักตัวอื่นก็มีเหมือนกันแต่โบรอนเนี่ยจะเป็นหลัก ฟื้นฟูสภาพต้นแตกใบสม่ำเสมอใบเขียวเข้มเนี่ยจะตัวแมกนีเซียมตัวอื่นเป็นตัวเสริม ช่วยทนสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมก็คือตัวสังกะสี นะครับสี่ข้อนี้เนี่ย มันจะมีธาตุอาหารสามตัวนี้ที่เขาเป้าประสงค์เขาทำมาอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ธาตุอาหารว่าสี่ข้อนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าก็จริงตามที่เขาพูดนะครับแต่จะดีไหมนั้นต้องไปต้องต้องไปทดสอบแล้วก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างร่วมกันด้วยนะครับ อัตราใช้วิธีการใช้ก็จะมีพวกใช้กับไม้ผลพืชผักพืชไร่ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ ถ้าเป็นพวกไม้ผลเนี่ยก็เช่นพวกทุเรียนลำไยมันก็ได้ได้หมดทุกชนิดว่าง่ายๆยี่สิบถึงสี่สิบซีต่อน้ำยี่สิบลิตร พ่นถึง สองถึงสาม ครั้งในระยะแตกตาดอก เริ่มติดผลถ้า หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยระยะแตกใบอ่อนกับระยะหลังเก็บเกี่ยว พืชผักคะน้าแตงโมมะเขือหอมอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวพืชไร่ข้าวโพดถั่วเหลืองถั่วลิสงอะไรพวกนี้ได้หมดไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ ขออนุญาตดูตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะตัว Green Park เขาบอกว่าธาตุอาหารพืชคุณภาพสูง ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกอะไร เอ่อถ้าถ้าเราดูตัวนี้เนาะเนี่ย ถ้าเราดูตัวองค์ประกอบของ Green Park นะครับ ปกติโดยทั่วไปแล้วบริษัทหลายบริษัทถ้าเป็นแมกนีเซียมที่ละลายน้ำเนี่ยเขาจะเป็นแมกนีเซียมออกไซด์แต่ตัวนี้เป็นเป็นไม่มีองค์ประกอบของออกซิเจนนะครับ ถ้าเป็น zinc เนี่ยเป็น zinc ปกติโบรอนปกตินะครับ ตัว Green Park เนี่ย เขาก็เขียน มาคุณสมบัติตามธาตุอาหารที่มันมีแต่ว่า มันจะได้ตามนี้ไหมมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่เป็น องค์ประกอบถามว่าจะใช้อัตรายังไงมันจะมีวิธีบอกอะไรเห็นไหมครับวิธีบอกพวกนี้ ใช้ในเพียงผลอัตราเท่าไหร่ซึ่งในฉลากมันมันจะบอกอยู่พอสมควร ถามว่าเอาทีนี้อาจจะใช้ช่วงไหนกันล่ะทีนี้ นะครับเพื่อนๆสงสัยกันไหม คือโดยทั่วไปเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้ธาตุอาหารตัวไหนก็แล้วแต่ โดยเฉพาะพวก ธาตุรองจุลธาตุพวกนี้เนี่ยบ้านเราก็จะเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าฮอร์โมนจริงๆมันไม่ใช่ฮอร์โมนมันเป็นธาตุอาหารของพืช เป็นธาตุรองกับธาตุเสริมโดยจุลธาตุ นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็ชอบเรียกว่าฮอร์โมนถามว่าเราใช้ช่วงไหน คำตอบก็คือใช้ตามที่เขาแนะนำเอ้า ถ้าใช้ตามที่เขาแนะนำเนี่ย มันจำเป็นจริงหรือเปล่า นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าท่านจะใช้ตัวไหนก็ตามตัว Green Park หรือตัวอะไรก็ตาม ในประเด็นที่สำคัญเนี่ยนะครับไม่ว่าพืชเราจะเป็นยังไงก็ตามหนึ่ง องค์ประกอบดินของท่านจะต้องดีก่อน นะครับ ดินของท่านจะต้องดีก่อน กรณีที่สอง น้ำจะต้องเพียงพอ กรณีที่สามพืชที่ปลูก จะต้องสมบูรณ์และแข็งแรง โอเคไหมครับ เอ้าแล้ว ดินพืชน้ำมันสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้พวกนี้จริงหรือเปล่า ก็ขอเรียนตามตรงว่าถ้านะครับถ้า ดินน้ำพืชสมบูรณ์แข็งแรง stable แล้วนะครับพวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ นะครับ แล้วเขาผลิตมาทำไมอ่ะ นะครับถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ที่เขาบอกอย่างนี้นะครับ ที่เขาผลิตมาเนี่ยหนึ่ง โดยทั่วไปในบ้านเราปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรจะต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ดินบ้านเราเนี่ยด้วยความที่มันผ่านการผ่านระยะเวลา ผลิตพืชต่างๆเนี่ยมายาวนานธาตุอาหารในดินถูกใช้ไปจน แทบไม่เหลือแล้ว นะครับเราเองก็ไม่ได้ค่อยบำรุงดินสักเท่าไหร่ วิธีการบำรุงดินก็เช่นพวก ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไถกบฟางอะไรพวกนี้เราก็ไม่ค่อยได้ทำกัน นะครับ พอพอไม่ค่อยได้ทำ นะครับนักวิจัยหลายท่านก็ไปสำรวจโอ้มันขาดธาตุโน้นธาตุนี้ บริษัทต่างๆเนี่ยเขาก็ผลิตธาตุอาหารพวกนี้มาเพื่อตอบสนอง สิ่งที่พืชมันขาด จริงไหมครับ อย่าลืมนะครับ พวกนี้เขาผลิตมาเพื่อตอบสนองสิ่งที่พืชมันขาด พอพืชมันขาดเอาไปฉีดปุ๊บแล้วมันได้ผล คนก็ซื้อแล้วก็บอกต่อ ไม่ใช่เฉพาะตัว Green Park นะครับ ตัวอื่นเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากใช้อยากลดต้นทุนนี้ เราเตรียมดิน เตรียมน้ำ เตรียมพืชของเราเนี่ย ให้อุดมสมบูรณ์ พวกนี้แทบจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าจะใช้ก็ต้องดูให้รู้ว่าจริงๆแล้วพืชเราขาดธาตุพวกนี้หรือเปล่า แมกนีเซียม สังกะสี โบรอนเนี่ยขาดจริงหรือเปล่า แต่ถ้ามันขาดมันจะมักไปขาดช่วงไหนครับ ถ้า Green Park เนี่ยถ้าเขาเน้นตัวแมกนีเซียมกับสังกะสีเขาจะใช้ถ้าเป็นทุเรียนยกตัวอย่างทุเรียนเนาะ ในช่วงที่ใบมันจะเพสลาดเนี่ยเขาจะชอบฉีดพวกนี้เพื่อให้อะไรครับ ใบมันเขียวเข้ม ใบมันแก่เร็วนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่อะไรครับ ช่วงติดดอกออกผล ซึ่งตัวโบรอนเนี่ยแล้วก็พวกสังกะสีเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญ โดยเฉพาะโบรอนเนี่ยมีส่วนสำคัญในการติดดอกออกผลนะครับ ก็ก็เรียนตามตรงว่าถ้าพืชเราสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยพวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่โดยส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยใช้ดินแบบผลิตพืชมานาน มันก็จะขาดอยู่พอสมควร ถามว่าเราใช้ใช้กับพืชทุกชนิดไหมใช้ได้กับพืชทุกชนิด แล้วถามว่ามันขาดช่วงไหนก็ต้องสังเกตดู ถ้าขาดแมกนีเซียมเนี่ยจากใบล่างก่อนใบแก่ เส้นใบพื้นที่ใบมีสีเหลือง เส้นใบมีสีเขียวพวกนี้จะเป็นแมกนีเซียม ถ้าสังกะสีจะเป็นที่ที่ใบอ่อน ใบซีดๆถ้าเป็นเส้นใบเขียวก็เขียวแบบอ่อนๆออกเหลืองนะครับ ถ้าเป็นโบรอนยอดมันจะตาย แล้วก็ข้อสั้นปล้องสั้น พวกนี้มันจะเป็นในช่วงที่พืชต้องการปริมาณมาก เช่น สภาวะที่ดินไม่เอื้ออำนวยอากาศไม่เอื้ออำนวย มันจะแสดงอาการขาดธาตุบางอย่างขึ้นมานะครับ เพราะนั้นการให้เพิ่มทางใบเนี่ยเป็นการช่วยในการลดอาการขาดธาตุพวกนี้ได้เฉพาะชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีในท้องตลาดที่มีชื่อว่า Green Park ที่มนุษย์กรถามมาก็ขอสรุปอย่างนี้นะครับ Green Park เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ธาตุอาหาร พวกจุลธาตุและก็ธาตุรองที่เข้ามาประกอบด้วยแมกนีเซียมสังกะสีแล้วก็โบรอน พวกนี้เน้นใช้ฉีดแล้วให้ใบมันเขียวนะครับ เช่นไม้ผลทุเรียนเนี่ยช่วงใบจะเพสลาดและก็ติดดอกก็จะใช้ฉีดพวกธาตุอาหารพวกนี้เพื่อให้มันแก่เร็วก็ได้มันติดดอกออกผล แต่ถ้าเราไม่อยากใช้เราก็ต้องทำดินให้ดี พืชให้สมบูรณ์แข็งแรงน้ำให้ดี หรือเราจะใช้พวกผลิตภัณฑ์ พวกน้ำหมักชีวภาพอะไรพวกนี้เสริมเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกัน แต่พวกนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันไว ฉีดแล้วมันเห็นผลไว นะครับ มันเห็นผลไวแต่ไม่ได้อยู่ตลอดนะ มันต้องฉีดบ่อยๆ มันถึงจะมี เขาเรียกอะไร มันถึงจะมีประสิทธิภาพที่เราพอจะเห็นได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆ อย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้น เป็นตัวขันธ์ เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้น อย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆ ท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้ว เมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมัน มันเลือกถนอมตัวมันไว้ ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ